ครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้าขนาดเล็กเนาะ มินิเนาะ ทีนี้ จะมาซ่อมนะครับ ซ่อมอย่างครับ ซ่อมสายไฟครับ <laughs> สายไฟ กระต่ายมันกัดครับ นี่เห็นก็ เละหมดเลย เหลวหมด ก็เลยตัดออกครับ ตัดออกนะครับ เปลี่ยนสายใหม่ เปลี่ยนสายใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นสาย นี้ครับ กับวิธีต่อสายนะครับ ถ้ามันสายมันเป็นแบบนี้นะครับ พอเราได้สายมาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอาสีอย่างก็ได้ครับนี่นะ นี่นะครับสำหรับเคสนี้นะครับ เราจะกำหนดด้วยสีอย่างก็ได้ครับ เนี่ย จะเอาสีดำ มาใส่ สีฟ้าติดกับสีฟ้าก็ได้ สี ขาวนี่ มาใส่เพ่ก็ได้ ได้ทั้งนั้นนะครับ ครับ เดี๋ยวจะต่อกันเด้อ เสร็จเรียบร้อยครับ <laughs> กระต่ายครบสายไฟ เครื่องซักผ้าครับ แก้เรียบร้อยครับ ใช้ได้เหมือนเดิม นี่แข็งแรงครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ